สวัสดีพี่ๆชาวยังแฮปปี้ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวยังแฮปปี้ รายการที่จะเปลี่ยนครัวธรรมดาให้กลายเป็น Café Challenge ค่ะ วันนี้เราได้แขกรับเชิญพิเศษที่จะมาร่วมทำภารกิจกับเรา ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำอาหารนะคะ ขอต้อนรับพี่อ้อมและพี่บอลยังแฮปปี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินคำว่าผู้เชี่ยวชาญเลยเหรอ ปกติเนี่ยเข้าครัวเนี่ยยังไม่เคยทำเลยนี่ต้องมาเปิดคาเฟ่ มันจะยากไปไหมเนี่ยพี่อ้อม
ยากมากค่ะ มากเลย แต่พี่ว่าพี่ทำได้นะคะ
แน่นอนว่าในวันนี้เรามีตัวช่วยให้กับพี่บอลและก็พี่อ้อม รับรองว่าตัวช่วยของเรานี้จะช่วยให้ทุกเมนูเป็นเรื่องง่ายขึ้นค่ะ
โอ้โหมาถึงตรงนี้ก็คงจะกลับตัวไม่ทันแล้วล่ะมันก็ต้องลุยกันหน่อยนะพี่อ้อมนะ
ใช่ค่ะ
สู้ไหมครับสู้
สำหรับภารกิจในวันนี้นะคะ เราจะมีเนสกาแฟบล็อกทั้งหมด 4 กล่อง แต่ละกล่องจะมีเนสกาแฟที่ไม่เหมือนกัน 4 แบบ ต้องมาดูว่าแต่ละกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้าง และก็จะมีวัตถุดิบปริศนาค่ะ ที่พี่บอลกับพี่อ้อมเนี่ยจะต้องช่วยกันรังสรรค์เมนู ให้มีความอร่อย และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ต้องเป็นเมนูที่มีความคิดสร้างสรรค์ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเปิดกล่องเนสกาแฟบ็อกได้เลยค่ะ วัตถุดิบในกล่องแรก มีน้ำมะพร้าวที่มีแร่ธาตุสูง ทั้งโพแทสเซียม สังกะสี แมงกานีส และวิตามินที่ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้น และตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยทำให้เมนูของเราหอมอร่อย เนสกาแฟอเมริกาโน่หวานน้อยสุดเข้มข้น ผสมอาราบิก้าและโรบัสต้า หอมเข้มแคลน้อย
โถบับเบิ้ลกล่องแรกนี่มันง่ายไปไหมเนี่ยมียากกว่านี้ไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิคะน้องบับเบิ้ลไม่ง่ายเกินไปเหรอคะ เราได้เนสกาแฟอเมริกาโน่ House Blend มา ขวดใหญ่ๆทั้งขวดอย่างนี้ จะให้ทำแจกทีมงานทั้งหมดเลยก็ยังไหวนะคะ
แบบนี้ก็แสดงว่าพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ว่ายังไงคะคุณบอลเริ่มเลยดีไหมคะ
โอ้โหดีเลยครับลุยกันเลยดีกว่าครับ
ลุยกันเลยค่ะมา
อ่ะตอนนี้เราเอาแก้วมาก่อนครับแล้วก็เรามีวุ้นมะพร้าวครับตรงนี้
ใช่ค่ะ
เราใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะครับจริงใส่เยอะๆได้ครับผมชอบพี่
ใช่ พี่ก็ชอบค่ะ เตรียมอะไรคะ คุณบอลเตรียมอะไรคะ
นี่เลยเดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำแข็งเรามีน้ำแข็งละนะครับเราใส่น้ำแข็งให้เย็นๆเลยนะครับเย็นจัดๆหลังจากนี้เราก็จะเอาน้ำมะพร้าวเนี่ย
เตรียม ค่ะ ค่ะ
ใส่เข้าไปให้มันเป็น layer นี่เลยระหว่างนี้เราก็ใส่นี่ครับ นี่เลยน้ำมะพร้าวนะครับ
น้ำมะพร้าวนะคะ
100 มิล
โอเคค่ะ
นี่ โอเคไหมครับ
ดูสิคะ
โอ้โหพี่อ้อมมืออาชีพมากเลยอะ <laughs> ดู
มืออาชีพมากเลยใช่ไหมคะ
เอาละทีนี้เรามาถึงตัวนะพระเอกเรา
พระเอกของเราค่ะ
เนสกาแฟอเมริกาโน่ House Blend ครับตรงนี้อันนี้เราใส่120
ค่ะ
มิลเนาะ โอ้ระหว่างที่พี่อ้อมกำลังแบบ ลงโอ้โหสวยอย่างสวยงามเนี่ยนะครับผมจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับว่าถ้าเราเนี่ยเอาน้ำมะพร้าวนะฮะแล้วก็เอาเนสกาแฟอเมริกาโน่ House Blend เนี่ยแช่เย็นไว้จัดๆเลยนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยจะอร่อยมากๆเลยนะครับ
พี่ตกแต่งนิดนึงเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ใช่มืออาชีพนะคะ
โอ้โห ฝีมือพวกเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับพี่อ้อม
ไม่ธรรมดาค่ะ ใส่ได้เลย
นี่เลย
อธิบายเมนูนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
เมนูนี้ครับมีชื่อว่า coconut coffee Hula Hula ซึ่งเรารังสรรค์เมนูนี้มาจากวัตถุดิบที่มีอย่างจำกัดข้างกล่อง พี่อ้อมช่วยหน่อยครับ
ไอเดียมาจากฮาวายค่ะเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยดื่มแล้วจะรู้สึกสดชื่นสบายนะคะเหมือนกับว่าเราได้นั่งอยู่ริมทะเลชิลๆค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ Nescafe Americano House Blend 1 ขวดทำได้ถึง 5 แก้วค่ะ และยังเหลือทำเมนูอื่นอีกนะคะ
แล้วยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยมาในขวดสำเร็จรูปแบบนี้นะคะแช่ให้เย็นรินดื่มเฉยๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรก็สดชื่นมากแล้วค่ะ ขอเชิญชิมนะคะเชฟ
สำหรับแก้วนี้นะคะบับเบิ้ลบอกได้เลยว่า หอม อร่อย สดชื่น แล้วก็หนึบจากวุ้นมะพร้าว แถมยังตกแต่งแก้วได้สวยงามน่าดื่มมากเลยค่ะ แก้วนี้เนี่ยบับเบิ้ลให้ผ่านค่ะ
พวกเราก็สุดยอดเหมือนกันนะครับพี่อ้อม
ใช่ค่ะแล้วก็แก้วนี้นะคะยังเหมาะกับวัยเก่าอย่างพี่ด้วยเพราะว่าเราได้ความหวานจากน้ำมะพร้าวนะคะโดยที่ไม่มีน้ำตาลเลยร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างมีประโยชน์เลยค่ะ
โอ้โหโจทย์มันง่ายไปไหมครับบับเบิ้ลขอโจทย์ที่มันยากกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ขอแบบนี้บับเบิ้ลก็จัดให้เลยค่ะ ขอเชิญเนสกาแฟ box กล่องที่ 2 เลยค่ะสำหรับโจทย์ในกล่องที่ 2 นะคะ คือนมข้าวโอ๊ตค่ะ และตัวช่วยสำคัญของกล่องนี้ก็คือ Nescafe Gold Crema สูตร Intense กาแฟผงละเอียดสีทอง ผสมอาราบิก้าชั้นดี ให้กลิ่นหอมและรสชาติเอกลักษณ์ พร้อมชั้นฟองเคมานุ่มละมุนทำให้คุณได้ดื่มด่ำรสชาติกาแฟที่แตกต่างและอุปกรณ์สุดท้ายก็คือเครื่องตีฟองนม ก็เห็นพี่บอลกับพี่อ้อมมาบอกว่าง่ายไป เดี๋ยวจะไม่ท้าทาย เราก็เลยเพิ่มโจทย์ให้ค่ะ จะต้องตกแต่งแก้วนี้ด้วยฟองนมที่ทำขึ้นเอง ฟองนมเนี่ยก็จะต้องขึ้นฟูสวยงาม โดยเรามีอุปกรณ์ให้ แต่จะไม่บอกวิธีทำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
อย่างแรกนะครับเราเริ่มต้นด้วย Nescafe Gold Crema Intense นะครับ1ช้อนโต๊ะก่อนนะครับแล้วก็จะมาผสมน้ำร้อนนะครับ30 มิลลิลิตรครับนี่1ช้อนโต๊ะ
ชงดีๆนะคะ
ครับนี่เลย
1ช้อนโต๊ะค่ะ
1 ช้อนโต๊ะครับแล้วก็นี่ใส่น้ำร้อนนะครับ30 มิล โอเคเรียบร้อยเป๊ะ
เป๊ะนะคะ
ก็คนสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวพี่อ้อมช่วยเรื่องฟองนมให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับพี่
นี่นะคะเครื่องตีฟองนม เดี๋ยว
นมข้าวโอ๊ตอุ่นนะครับซึ่งผมเนี่ยเตรียมมาแล้วนะครับ180
ค่ะ
มิลลิลิตรมาแล้วครับพี่อ้อมผมอุ่นนมมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ ไหนดูซิ ว่า
ไหนเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ
180นะคะเดี๋ยวดูซิว่า
ครับผม
เราจะต้องตวงนิดนึงนะคะ180
โอ้สบายอยู่แล้ว
โอ้พอดีเลยค่ะ
โอ้เป๊ะเลยอ่ะ
ขึ้นมา เพื่อความแม่นยำนะคะเราจะต้องพิถีพิถันนิดนึงเพิ่มความอร่อยค่ะ
อันนี้มันน่าจะต้องแบบกดกดกดลงไปไหมพี่
ค่ะลองดูนะคะ
ครับ
พี่ว่าพี่ทำได้นะเราทำได้
เราทำได้
อือฮึ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตีฟองนมค่ะ
นมที่ใช้นี่นมร้อนหรือนมเย็นคะ
อุ่นค่ะนมอุ่น
แน่ใจนะคะ ถ้าทำผิดเนี่ย
แน่ แน่
นมจะไม่ขึ้นฟูนะคะ
แน่ค่ะ ค่ะเชฟแน่ใจค่ะ
เตือนแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะแน่นะ
ผมว่ามันก็เป็นฟองอยู่นะพี่
ไหนแอบดูสิแอบดู
ลองดูสิ
ว้าว
เราก็เอาฟองนมมาใส่ โอ้มันก็นวลสวยอยู่นะครับ
นวลสวยอยู่ค่ะ พี่บอลอย่าใจร้อนนะคะเพิ่มความอร่อยของเราเราต้อง
เราทำของอร่อยต้องใจเย็นใช่ไหมพี่
พิถีพิถันนิดนึงค่ะ
ผมขอตกแต่งหน่อยนะครับนี่เลยสวยๆ เสร็จแล้วครับ
อธิบายเมนูนี้ฟังหน่อยค่ะ
เมนูนี้มีชื่อว่าเพิ่มพลังครับเพราะว่าได้โปรตีนและก็แคลเซียมจากนมข้าวโอ๊ตซึ่งดีต่อวัยเก๋าแล้วก็ยังอิ่มท้องเพิ่มพลังให้ได้ด้วย
แก้วนี้นี่ดูจากฟองนม ขึ้นฟูสวยงามตรงโจทย์ถือว่าผ่านค่ะ ต้องมาชิมรสชาตินะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง กาแฟหอม ดื่มคู่กับฟองนม หอมมันนุ่มนวลแถมดีต่อสุขภาพด้วย แบบนี้ผ่านค่ะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยสำหรับมือใหม่ที่ไม่ค่อยจะเข้าครัวอย่างพี่บอลแล้วก็พี่อ้อม
โอ้ยเอาจริงๆผมยังแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยเพราะว่าได้พี่อ้อมกับเนสกาแฟช่วยนะครับเนี่ย
น้องบับเบิ้ลคะอย่าลีลาค่ะ กล่องที่3มาเลยค่ะจัดมาเลย
ได้เลยค่ะ เชิญเนสกาแฟบ็อกกล่องที่ 3 เลยค่ะ
ฮะ ขิงเนี่ยนะ
วัตถุดิบในกล่องที่ 3 ก็คือขิง และเนสกาแฟ Red Cup กาแฟแท้ 100% ที่ใช้เมล็ดกาแฟ 2 สายพันธุ์โรบัสต้าที่ให้ความเข้ม และอาราบิก้าคั่วบดละเอียดที่ให้ความหอมนุ่ม
จะให้ทำน้ำขิงหรือไงคะเนี่ย จะไปเข้ากันเหรอคะ กาแฟขิง ชงน้ำขิงละมั้ง
ไม่ว่าคุณจะได้วัตถุดิบอะไร จะต้องรังสรรค์ออกมาให้อร่อยให้ได้ค่ะ
ใจเย็นครับพี่อ้อมผมว่าเราทำได้นะพี่อ้อม
แน่นะ
อ่ะลองดู
ลองดูค่ะ
มา ลุย
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ค่ะ
พี่อ้อมครับช่วยบุบขิงให้ผมหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
เนี่ยคุณยายผมบอกว่าพวกขิงหรือพวกเครื่องหอมไทยเนี่ยนะครับถ้าเราบุบมันเนี่ยนะครับจะทำให้น้ำมันหอมระเหยมันเนี่ยออกมาแล้วทำให้กลิ่นมันหอม ใส่เข้าไปนะครับ
3-4 แว่นนะคะ
3-4 แว่น 3-4 แว่น
แล้วยังไงต่อคะ ต้องน้ำร้อนไหมคะเนี่ย
ผมก็จะใส่น้ำร้อนเนี่ยนะครับ150 มิลนะครับเดี๋ยวเราแช่ไว้นี่ เรียบร้อยเดี๋ยวเราแช่ไว้สักประมาณ1นาที
เรียบร้อยนะคะ คราวนี้มาถึงกาแฟกันบ้างนะคะ ไหนพี่ขอเรดคัพนั่นหน่อยสิคะ
เอาเลยครับพี่
ขอบคุณค่ะ เราก็จะมาชงนะคะ เนสกาแฟเรดคัพกัน 1 ช้อนชานะคะ
นี่คือกาแฟคั่วบดอาราบิก้าผสมโรบัสต้าเลยนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะ อาราบิก้าโรบัสต้า 100% นะคะ กลิ่นหอมชื่นใจ
เสร็จแล้วครับ
อธิบายแก้วนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
เมนูนี้นะครับมีชื่อว่า Ginger Coffee สู้ภัยโควิดครับเพราะว่าขิงเนี่ยจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและก็ยังช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารและทำให้เราอยากอาหารมากขึ้นด้วยนะครับ
งั้นเดี๋ยวต้องชิมแล้วนะคะ กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นพร้อมด้วยกลิ่นอโรมาจากขิง
แน่นอนเลยครับเพราะว่ามีเทคโนโลยีนะครับ Micronized Roasted Coffee and Double Filter ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Nescafe เลยนะครับ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีนี้นะครับทำให้กักเก็บกลิ่นและรสชาติของกาแฟไว้ได้อย่างดีนั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งนะครับยังมีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพด้วย
โอ้โห ทั้งอร่อยแล้วก็ดีมีประโยชน์แบบนี้มาเบิ้ลให้ 3 ผ่านไปเลยค่ะ แล้วก็มาถึง Nescafe Box กล่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ เปิดได้เลยค่ะ กล่องสุดท้ายประกอบด้วยเมล็ดเชียที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ กรดไขมันดีช่วยบำรุงสมองและความจำ แปะก๊วยที่ช่วยในการย่อยอาหาร และตัวช่วยสุดท้าย Nescafe Blend and Brew เหมือนกาแฟสดในซอง รู้กันหรือเปล่าคะ Nescafe เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวที่มีเทคโนโลยีกักเก็บและปลดปล่อยความหอม จึงหอมอร่อยกลมกล่อมมาก เต็มรสชาติกาแฟสดแท้ๆ มาในสูตรน้ำตาลน้อยลง 50% ซองสีม่วงค่ะ สูตรนี้เนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอล หวานน้อยอร่อยมาก หวานน้อยอร่อยมาก ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ
เริ่มต้นครับเราใส่น้ำร้อนลงไปก่อน เลยนะครับ1ใน4แก้วนะครับ
อืมโอเคค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะ
นะครับแล้วเราก็ใช้นี่เลยครับเนสกาแฟ Blend and Brew สูตรน้ำตาลน้อย นะครับซึ่งดีกับสุขภาพของวัยเก๋าแน่นอนนะฮะนี้เราก็ใส่ลงไปปึ๊บ
หอมน่าทาน
เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับพี่อ้อม ผมได้กาแฟมาละ ใส่แก้วก่อนเลย
ว้าวน่าทานนะคะอืม
เราก็มี เมล็ดเชีย
เชียร์
ใช่ไหมครับ
ท็อปปิ้งนะคะ
พี่อ้อมช่วยกันหน่อยครับตรงนี้
ทำอะไรอยู่คะพี่อ้อม แน่ใจใช่ไหมคะว่ากินดิบได้อะ
ได้ค่ะทำไมคะ
พี่อ้อมครับอันเนี้ยเท่าที่ทราบมาเนี่ยคือมันกินดิบก็ได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ดีกับท้องเราอาจจะอืดได้เพราะฉะนั้นเอาไปแช่น้ำก่อนก็น่าจะดีกว่านะครับพี่
อ้าว อ๋อค่ะได้ค่ะเชฟ
อย่าลืมนะคะว่าเมนูที่เราทำเนี่ยจะต้องทานได้แล้วก็เหมาะกับวัยเก๋าด้วย อย่าลืมนะคะ เตือนแล้วนะคะ
ค่ะค่ะเชฟ นี่เราแช่เมล็ดเชียร์กันก่อนนะคะ
ครับ
แช่สักนิดหนึ่งนะคะคนๆนิดหนึ่ง
พอแช่แล้วมันจะพองๆขึ้นมาหน่อยป่ะครับพี่นี่
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะ อืม
ตอนนี้เนี่ยผมได้กลิ่นกาแฟแบบหอมขึ้นมามากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความสดชื่นนะฮะตรงนี้
มากๆค่ะ
โอเคนี่เราใส่ให้เต็มที่เลยใช่ไหมครับพี่อ้อมครับ
ใช่ค่ะต้องจัดเต็มค่ะ
เหลือเวลาอีก1 นาทีเท่านั้นนะคะ คุณต้องรีบแล้วค่ะ
อุ้ยต้องรีบหน่อย
อุ้ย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 
พี่อ้อมเย็นไม่ได้เลยพี่ลุยเลยนะครับเวลาจะหมดแล้ว
ลุยเลยนะคะ
5 4 3 2 1 หมดเวลาแล้วค่ะ เสิร์ฟได้
เมนูนี้มีชื่อว่า Ginkgo and Chia Seed Ice Coffee เมนูที่อยากให้พี่ๆได้ประโยชน์แล้วก็สนุกกับการทานเพราะว่าเวลาทานเนี่ยมันจะมีเม็ดกรุบๆตรงนี้ด้วยนะครับ
แก้วนี้นี่หวานน้อยอร่อยมาก แล้วก็ได้รสชาติกาแฟสดแท้ๆเลย แถมยังมีอะไรให้เคี้ยวกรุบๆเพลินๆด้วย พี่บอลกับพี่อ้อมนี่เยี่ยมเลยค่ะ
พวกเราสองคน
เต็มที่กันอยู่แล้ว
จริงค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่บอลแล้วก็พี่อ้อมนะคะ ที่มาร่วมรายการครัวยังแฮปปี้ของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะพี่บอล
โอ้โหวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะครับที่ได้ลองทำเมนูใหม่ๆที่ไม่ปกติเนี่ยจะไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับเราก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้ทำเมนูที่เราจะได้เอาไปลองทำเองที่บ้านได้ด้วย
แล้วพี่อ้อมเป็นไงบ้างคะ
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เชิญมานะคะ เราก็ได้ทำสิ่งต่างๆที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้ แต่ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะพี่บอล
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆแห่งยังแฮปปี้จะได้นำไปใช้และก็รังสรรค์เมนูอย่างที่เราได้ทำกันวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการครัวยังแฮปปี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนำเมนูเนสกาแฟเด็ดๆจากพี่บอลและพี่อ้อมไปลองทำตามดูนะคะ ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ และสุดท้ายเรามีของรางวัลมาแจกให้กับพี่ๆชาวยังแฮปปี้ด้วยค่ะ เป็นชุด gift set เนสกาแฟจาก 4 เมนูที่พี่บอลแล้วก็พี่อ้อมได้รังสรรค์เมนูไปนะคะ จะให้พี่ๆเนี่ยนำวัตถุดิบของเราไปสร้างสรรค์เมนูอร่อยที่บ้านกันเลยค่ะ แต่มีกติกาง่ายๆค่ะ เพียงแค่พี่ๆโพสต์ภาพถ่าย กาแฟถ้วยโปรดที่ชงหรือว่าสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง พร้อมกับสูตรง่ายๆที่อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ทำตามใต้โพสต์นี้ พี่ๆผู้โชคดี 10 ท่านที่กรรมการคัดเลือก จะได้รับชุด gift set เนสกาแฟส่งให้พี่ๆถึงบ้านเลยค่ะ สำหรับวันนี้บับเบิ้ลแล้วก็รายการครัวยังแฮปปี้ในตอน Café Challenge ก็หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมนำสูตรเด็ดจากพี่บอลแล้วก็พี่อ้อมไปสร้างสรรค์เมนูอร่อยกาแฟถ้วยโปรดที่บ้านค่ะ วันนี้บับเบิ้ลต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ